สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้แนวทางสองตัวล่างนะครับผมนะแนวทางสองตัวล่างก็จะใช้ในส่วนของเลขดับนะครับมาตัดออกแล้วก็จะมาหาดูในส่วนของเลขเด่นอันนี้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านนะครับผมนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเราจะมี ตัวเลขที่เราตัดออกในส่วนของ หลักสิบและหลักหน่วยนะครับมาดูในส่วนของ หลักสิบที่เราตัดออกนะครับผมนะคือเป็นเลขดับนั่นแหละนะครับ เลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขสี่เลขแปดเลขเก้านะครับผมนะศูนย์ สอง สาม สี่ แปด เก้านะครับตัวเด่นก็จะเป็นหนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับศูนย์ดับ นะครับหนึ่งเด่นสอง สาม สี่ดับห้าเด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปด เก้าดับอันนี้หลักสิบนะตัวเด่นหลักสิบฝั่งนี้ครับผมนะเอ้ยใช่ใช่แล้วมาดูในส่วนของหลักหน่วยนะครับเป็นเลขดับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับดับสามเด่นสี่ดับห้าดับหกเด่นเจ็ดดับแปดและเก้าเด่นนะครับตรงนี้เราตัดเหลือเด่น ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก สาม หก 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 แปด หก เก้า เจ็ด สาม เจ็ดเอ้ยเจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้าได้ประมาณนี้นะครับก็จะ นี่ ก็จะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก สาม หก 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 แปด หก เก้าแล้วก็เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับผมให้ในส่วนของในส่วนของให้เน้นไปที่เลข ห้าและก็หกนะครับก็จะเป็นห้า ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้านะครับหก สาม หก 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 แปด หก เก้านะครับผมนะ ให้ติดให้ให้ติดห้าและก็หกไว้นะครับนะให้ติดห้าและก็หกไว้แต่ที่ผมให้ ให้เน้นก็คือสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ นะในส่วนของล่างนะครับผมนะให้เน้นสองตัวนี้ก็จะเป็นห้า สาม หก สามนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองพิจารณาในส่วนของตรงนี้นะครับนะ แต่ถ้าไม่ชอบเลยก็เลื่อนผ่านได้นะครับมาดูในส่วนของเลขตาราง ในส่วนของเลขตารางในส่วน ตารางก็จะเป็นห้า หก เจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับตรงนี้ก็ใช้ในกลุ่มหกตัวนี้จับคู่กันนะครับจับคู่กันก็ได้นะครับผมนะถ้าใครไม่ชอบในส่วนที่ผมนำเสนอตรงนี้ก็ลองมาดูนะครับนะในส่วนของงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่สาม สี่ สี่ สามนะครับนะ ตรงนี้ก็ลองดูนะครับนะ นะก็เผื่อติดหกและติดเอ้ยติดห้าและติดหกไว้ด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ผมให้เน้นไปที่สองตัวนี้นะครับผมนะสองตัวนี้นะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ